สวัสดีค่ะกวางจาก The Face Thailand ค่ะโอ้ยตอนนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวขอสวยต่ออีกนิดนึงนะคะวันนี้กวางจะมาทำอะไรมาลองติดตามกันดูนะคะบอกเลยค่ะว่าไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
แหมแหมแหมเชื่อแล้วค่ะว่าสาวกวางไม่ได้มาเล่นๆ เพราะวันนี้สาวกวางเขาจัดเต็มแบบชายเดี่ยว มาถ่ายแบบขึ้นปกให้กับนิตยสาร Mix Magazine กับคอนเซปต์ Grab แม่เห็นลีลาการโพสแต่ละท่าของสาวกวางแล้ว พูดเลย sexy and strong มากๆ
ก็สนุกมากเลยค่ะเพราะว่าก็ได้ลองเพราะอันนี้เป็นขึ้นปก เดี่ยวครั้งแรกเลยใช่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะคอนเซปต์นี้นะคะก็จะมีความเซ็กซี่ความเป็นผู้หญิงแล้วก็ดึงความเป็นตัวของตัวเองกวางออกมาเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบการถ่ายแบบอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสื่ออารมณ์สื่อความรู้สึกคืออย่างถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแบบเราแสดงอารมณ์ออกมายังไงแต่ถ้ามันเป็นภาพนิ่งเนี่ยเราต้องดึงออกมายังไงให้คนสนใจเราจากภาพนั้นส่วนตัวชอบแบบเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงขั้นต้องโป๊อะไรขนาดนั้น ไม่
นั่นแน่ ออกตัวว่าชอบถ่ายแบบสไตล์เซ็กซี่แบบเนี้ยแล้วคิดว่าส่วนไหนของตัวเองที่เซ็กซี่ที่สุดจ๊ะกวาง
<laughs> ส่วนไหนที่เซ็กซี่สุดเหรอปาก ชอบมีความรู้สึกว่ามันต้องมีคนเราต้องมีสักส่วนในหน้าตาตัวเองที่เราชอบอยู่ส่วนหนึ่งก็ชอบปากตัวเอง เพราะว่า <laughs> อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นคนปากอิ่มมันก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดถ้าโพสเหรอมีนะถ้าขายมี เราถนัดหน้าด้านซ้ายอย่างเงี้ย
ดาวกระจาย